กรอบนอกนุ่มในกับเมนูสันคอหมูทอดน้ำปลาครับ โอ้โห จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว เมนูนี้โดนข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนะครับ โอ้โห ข้าวหมดหม้อแน่นอน สันคอหมู 500 กรัมครับ นำไปแช่ช่องฟิตก่อนนะครับ ให้เขาแข็งๆสักนิดนึง แล้วจะได้หั่นง่ายๆนะครับ น้ำปลาดีๆนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยป่นตามชอบเลยครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ นำหมูลงไปคลุกให้ทั่วเลยนะครับ หรือขยำให้เข้าเนื้อเลยก็ได้นะครับ ตั้งกระทะน้ำมันท่วมๆหน่อยนะครับ แล้วก็นำหมูลงไปทอดเลย ทอดหมูให้เหลืองเกรียมหน่อยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมาพักครับ โอ้โห ตอนนี้น่ากินแล้วครับ พักให้เย็นสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยครับ โอ้โห ออกมาฉ่ำๆเลยครับ หมูของเรา อย่าห่อ โอ้โห นี่แหละครับ กรอบนอกนุ่มในอย่างที่บอก เจอกับน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปด้วย เพิ่มความอร่อยด้วยกระเทียมเจียวอีกนะครับ สุดยอดครับเมนูนี้ทำง่ายๆมากๆเลย ถ้าจดไม่ทันก็ดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ เชฟพิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ ความอร่อย ข้าวสวยร้อนๆต้องมาแล้วครับ ข้าวเหนียวปั้นๆ จัดการไปเลยครับ หมูทำอะไรก็อร่อยครับ ติดมันอย่างนี้ด้วยนะ สุดยอดเลยครับ ครั้งหน้าอยากให้เชฟทำคลิปสอนทำอะไรอีก แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ